ครับสวัสดีพี่ป้านะสาวนุ่นคนไก่ทุกคนนะครับวันนี้พ่อของตามวันนี้ได้ไปงานเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นหนึ่งเราก็ได้ทำรีวิวสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ไปแล้ว Honor 10 นะครับล่าสุด Honor 7C Honor 3C อะไรก็หลายๆตัวมากมายก่ายกองวันนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย Hornor Play ตัวนี้นะครับเปิดมาด้วยนโยบายก็คือราคาถูกครับแล้วก็เป็น gaming phone ที่ใช้ CPU ตัวท็อปก็คือ Kirin 970 แรมตัวนี้เนี่ยมี 2 ความจุก็คือ6 กิกกับ4 กิกแต่ว่าตัวที่ขายบ้านเราเป็นแรม4 กิก ROM เป็น 64 นะครับ ตัวท็อปเขาจะเป็น 128 อันนั้นคือขายต่างประเทศ อันนี้ขายบ้านเราก็จะเป็นตัวแรม4 ROM 64 แทน คาดว่านะครับ คาดว่าน่าจะต่ำหมื่น เดี๋ยวราคา Official ออกวันที่ 3 เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็ไปดูกันราคาประมาณเท่าไหร่ แต่ว่าต่ำกว่าหมื่นแน่นอนครับ อาจจะเป็น 9,900 อะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวรอชมราคาอย่างเป็นทางการกัน อย่างที่บอกไปว่าเน้นในเรื่องของ gaming โดยเฉพาะเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวซอฟต์แวร์ตัวฮาร์ดแวร์ที่ทำมาค่อนข้างจะ support พอสมควรทั้งเรื่องของหน้าจอใหญ่ 2 เลยคือแบตเตอรี่อึด 3 เลยคือตัว GPU Turbo นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ของจากทางฝั่งหัวเว่ยเขานี้ก็มีเหมือนกัน แล้วก็ใช้ Kirin 970 ซึ่งเป็น CPU ตัวเดียวกับ Huawei P20 แล้วก็ P20 Pro แล้วก็ตัว Honor 10 นะครับ ก็จะเป็น CPU ท็อปสุดแล้วของทางค่าย Kirin RAM 4 แล้วก็ ROM 64 เนี่ย ตัว RAM กับตัว ROM เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปเช็คอีกทีหนึ่งว่าจะเป็น DDR4 DDR4X หรือว่าเป็น UFS 2.1 2.0 อะไรอย่างนี้ วันนี้จะมาแกะกล่องพรีวิวอ่านสเปคให้ได้ฟังกันก่อนคร่าวๆ เดี๋ยวรีวิวรอพี่แพมเอาไปใช้งานจริง แล้วก็เดี๋ยวจะได้ปล่อยรีวิวกันครับ ก็จะมีการ test เรื่องของเกมเป็นหลัก ใครที่กำลังหาสมาร์ทโฟนเล่นเกม จอใหญ่แบตอึดกล้องคู่กล้องสวยๆนะครับโหมด Pro แบบจัดเต็มสไตล์ Honor เนี่ยก็รอดูแล้วก็รอซื้อได้ การรับประกันแล้วก็ศูนย์วางจำหน่ายเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีทั่วประเทศไทยแล้วนะครับการรับประกันเนี่ยใช้ศูนย์เดียวกับหัวเว่ยเลย ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมตัวนี้ผมว่าน่าจะตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านพอสมควรนะครับทั้งเรื่องของราคาเรื่องของสเปค เรื่องของศูนย์บริการนะครับเคสเคิร์ดฟิล์มเฟิร์มอะไรก็มีเยอะแยะมากมายโอเค อันนี้คือถุงมันครับที่เขาให้มาจากในงาน ให้ดูอุปกรณ์ที่เขาใส่มาให้ก่อนนะครับตอนผมเอากลับมา อันนี้ก็จะเป็นกล่องโดนเปิดบริสุทธิ์มาแล้ว มีเส้นผมใครด้วยก็ไม่รู้ติดมา <laughs> อ่ะอันนี้คือกล่องของ Hornor Play นะครับลักษณะดีไซน์กล่องเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับกับตัว Honor 10 แต่ว่ากล่องของ Honor 10 จะเล็กกว่าเพราะว่าเครื่องมันเล็กกว่านิดนึงแล้วก็อันนี้เขาแถมอันนี้มาให้ด้วยนี่หวงฉีชอบหมอชอบ <laughs> แปลว่าอะไรไม่รู้นะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเกมจอยสติ๊ก งง อันนี้ไม่รู้ว่าวันขายจะมีแถมให้หรือเปล่า คิดว่าไม่น่าจะมีนะครับ ก็ใครอยากได้ก็ไปซื้อเอาเองแล้วกันแล้วประมาณ101นะครับ นี่จะเป็นไอตัวที่เล่น PUBG นะครับ ที่เป็นตัวกดเกม PUBG อ่ะจึ๊ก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 ที่แบบโกงๆอ่ะนั่นแหละ อันนี้ในงานเขาแถมมาให้นะครับ เอาไปสำหรับพวกทำรีวิวได้เอาไปเล่นกันอะไรประมาณนี้อ่ะกล่องเหมือนกันเลยนะครับ คล้ายๆกัน แต่อันนี้กล่องจะโตกว่าหน่อยนึง ตรงนี้ Hornor Play นะครับ Ultra Violet ครับ สีที่เราได้มาจะเป็นสีประมาณนี้นะครับ นี่คือ brief ที่เขาให้มานี่ จะมีทั้งหมด 3 สีนะครับ มีสี Ultra Violet แล้วก็เป็น Navy Blue แล้วก็ Midnight Black นะครับ 3 สีที่เอามาวางขายในบ้านเรา สีดำที่เป็นลายแบบดิจิตอลกับสีแดงดิจิตอล อันนั้นผมลองถามแล้วนะครับ เขาบอกว่าเดี๋ยวรอ confirm อีกทีหนึ่งว่าจะเอาเข้าไทยหรือเปล่า เป็นตัว RAM 6 กิก ROM 128 แล้วก็สีเป็นสี limited ครับ เดี๋ยวรอ ROM เป็น 64 กิกนะครับ RAM เป็น4 กิก ป้าผมเนี่ยได้เอาไปแกะเล่นกับลุงยามแล้วนิดหนึ่งนะครับให้ลุงยามถ่ายรูปสีม่วงเพราะว่าสีม่วงเนี่ยไม่ค่อยมีใครเอาไปกันไม่รู้เป็นอะไรนะทุกคนจะอยากได้สี blue กันหมดแล้วก็สีดำคนก็สีดำไปแต่ว่าผมเนี่ยเห็นว่าสีม่วงมันแปลกดีก็เลยหยิบมาอันนี้เป็นพระเอกของเราไว้ก่อนอุปกรณ์ที่แถมมาในตัวเครื่องอันแรกเป็นเข็มจิ้มซึมนะครับแล้วก็ซิลิโคนเคสนี่คือเคสที่แถมมาให้ก็จะเป็นเคสแบบนุ่มนิ่มใส่แล้วไม่ต้องกลัวมันจะกัดขอบถ้าเกิดว่าคุณซื้อไปวันปกติครับเขาจะติดฟิล์มมาให้เป็นฟิล์มกระจกซึ่งฟิล์มนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นฟิล์มที่ดีมากมีการเคลือบสารนู่นนี่นั่นเป็นฟิล์มเกรดดีอันนี้คือเขาเคลมมาแต่ว่าเครื่องที่เรารีวิวเนี่ยยังไม่มีฟิล์มต้องเป็นเครื่องที่วางขายจริงๆอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ก็จะเป็น Quick Charge Huawei Quick Charge นะครับใช้เทคโนโลยีเดียวกันสูงสุดคือ 9 โวลต์ 2 แอมป์นะครับกับ 5 โวลต์ 2 แอมป์นี่ Made in China เป็นหน้าตาน่ารักประมาณนี้ใครที่เอ้ยพี่แหมผมเล่นเกมผมอยากได้ Quick Charge จัดไปได้เลยมี Quick Charge มาให้ในกล่องเลยนะครับสบายสบายสไตล์มายุราเป็นสายชาร์จแบบ Type C อันนี้เหมือนจะเป็นรอยคนแกะเก็บไม่เรียบร้อยปกติจะเก็บเรียบร้อยกว่านี้ยาวประมาณ5 กิโลเมตร <laughs> อันนี้คือของแถมนะครับถ้าเกิดซื้อไปต้องได้ครบตามนี้อนุญาตซูมเข้ามานิดนึงชึบหน้าตาตัวเครื่องนะครับปุ๊บ ผมแกะไปแล้วทีหนึ่งนะครับก็แกะดมๆไปนิดหนึ่งนี่สีตัวนี้เขาเรียกว่าสี Ultra Violet ก็จะผสมกันระหว่างชมพูกับม่วงนะครับกึ่ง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 มันไม่เชิงชมพูจ๋าซะทีเดียวแล้วก็ไม่ได้ม่วงจ๋าก็จะเป็นสีอย่างนี้เลยครับเหมือนที่ตาคุณเห็นเลยในกล้องถามว่าทำไมผมเลือกสีนี้มาเนี่ยผมว่ามันแปลกดีคือตอนแรกที่ไปถามว่าทำไมทำมือถือ gaming แต่ทำไมทำสีชมพูมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เล่นเกมเนี่ยไม่ได้มีแค่ผู้ชายนะครับผู้หญิงเองก็เล่นเกมเยอะเหมือนกันอันนี้เขามีการไปทำ research มาไปหาข้อมูลมาประกอบการทำสีนะครับก็ได้เป็นสีนี้ก็ถือว่าโอเคสวยดีดูแปลกตาไปดีเพราะปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่ค่อยเจอมือถือที่เป็นสีม่วงนะเอาจริงๆไม่ค่อยเจอนะส่วนใหญ่จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมแมนสีดำอันนี้เจอบ่อยสีขาวสีทองอะไรเงี้ยที่เป็นสีค่อนข้างที่จะแปลกตาแล้วก็ Honor เพิ่งทำสีนี้เป็นครั้งแรกผมชอบก็เลยหยิบสีนี้มาหน้าจอ Full View นะครับขนาด 6.3 นิ้ว อัตราส่วน 19.5 ต่อ 9 เป็นแบบ 2.5D Curve แล้วก็ body เนี่ยเป็นโลหะครับเขาบอกว่าโลหะมันจะช่วยในเรื่องของการรับสัญญาณก็เรื่องของการระบายความร้อนที่ดีกว่าแบบกระจกนะครับซึ่งผมเองก็ไม่รู้แต่ว่าโลหะเนี่ยมันระบายความร้อนได้ดีกว่าอยู่แล้ว ก็ความละเอียดเป็น Full HD Plus Android ตัวนี้เป็น Android 8.1 ครอบทับด้วย EMUI 8.2 ตัวใหม่ล่าสุดเลย RAM ให้มา 4 ROM 64 CPU เป็น Kirin 970 10 นาโนเมตร Octa Core ตัวนี้เด่นในเรื่องของGPU Turbo แล้วก็ระบบการเล่นเกมแบบ 4D ไอ้ระบบการเล่นเกมแบบ 4D มันจะทำในเรื่องของการสั่น เวลาเล่น PUBG ใช่ไหมเวลายิงปุ๊บมันก็จะสั่นอีกแบบหนึ่งโดนขว้างระเบิดโดนระเบิดใกล้ๆมันก็จะสั่นอีกแบบนึงก็ระบบเสียงเป็นแบบ surround ครับ 7.1 ด้วย ใครจะไปเล่นเกมแบบฟินๆ ก็จะได้อรรถรสมากเป็นพิเศษ นี่คือที่เขาเคลมมา แบตเตอรี่นะ 3,750 มิลลิแอมเขาบอกว่าใช้งานได้ถึง 1.5 วันสำหรับการใช้งานหนัก แล้วก็ถ้าเกิดว่าเล่นเกมแบบ full time เลยเนี่ยอยู่ได้ประมาณ 4.6 ชั่วโมงประมาณ 4.6 ชั่วโมงเขาเคลมมาเขาบอกว่า iPhone 10 เนี่ยเล่นได้ 4 ชั่วโมง แต่ของเขาเนี่ยเล่นได้ 4.6 ชั่วโมง มาจากแบตเตอรี่ที่ใหญ่แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ GPU Turbo ที่บอกว่ามันช่วยในการประหยัดพลังงานแล้วก็แรงขึ้น แต่ว่าจะแรงขึ้นแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวให้พี่แพมไป test ละกันนะครับอันนี้ผมมา unbox เฉยๆ กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล f 2.0 กล้องหน้าอยู่มองนี่ก็ด้านหลังเป็นกล้องคู่นะครับกล้องคู่ตัวนี้เนี่ย 16 ล้านบวก 2 ล้าน f 2.2 กับ f 2.4 มี AI มีโหมด 3D เหมือนกันเรื่องงานวิดีโอน่าจะถ่าย 4K ได้ GPU Turbo เนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยให้ประมวลผลกราฟิกดีขึ้นกว่าเดิม 60% แล้วก็ประหยัดพลังงานจากตัวชิปเซ็ตเนี่ยลงไปอีก 30% เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวให้พี่แพมไป test อันนี้เขาบอกมาเขาโมมางี้ เดี๋ยวขอ feeling การจับก่อนด้านหลังก่อนแล้วกันนี่ด้านหลังกล้องของ Honor 10 เนี่ยจะเป็นกล้องแนวยาวนะครับอันนี้จะเป็นกล้องแนวตั้งแบบเดียวกับ P20 Pro แล้วก็ตัวสแกนนิ้วเนี่ยของ Honor 10 มันจะอยู่ด้านหน้า ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ด้านหลังขนาดเครื่องเนี่ย Honor 10 จะเล็กกว่านิดนึงจะเล็กกว่าพอประมาณตัว Honor Play เป็นโลหะ Honor 10 จะเป็นกระจก แต่ว่าดีไซน์อื่นๆ คล้ายๆกันเลยครับคล้ายๆกันเน้นการใช้งานที่ต่างกัน ตัวนี้ก็จะเน้นในเรื่องของการเล่นเกม แล้วก็แบตเตอรี่ที่ยาวนานกว่า อันนี้ก็แล้วแต่คนจะชอบ การจับค่อนข้างที่จะเต็มมือพอสมควร แต่ว่าไม่ได้ใหญ่มาก ถ้าเกิดเราเทียบว่ามันคือหน้าจอ 6.3 นิ้วนะครับฟังอีกครั้งนะครับ 6.3 ซึ่งมันดูใหญ่มาก แต่ว่าพอเราอยู่ในมือจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ใหญ่เลย มันจะไม่ต่างกับหน้าจอ 5.5 นิ้วแบบ iPhone 7 Plus อะไรพวกนี้ต่างกันนิดเดียวนะครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าด้านบนใหญ่กว่านิดเดียว แต่ว่า feeling การจับเนี่ยดีพอๆกันเลยจับดีมาก เหมือนเราจับ iPhone 7 Plus อารมณ์ประมาณนั้นเลยครับ หน้าจอใหญ่ครับ เอาไว้ดูหนังเล่นเกมอะไรเงี้ยสบาย feeling การ touch ก็ดีครับปึ๊ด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 กลับไปดูกล้องมันนิดนึงละตัวนี้ก็จะเป็นโหมด AI เปิด AI ได้มันจะช่วยทำให้ภาพเนี่ยดูสวยขึ้นอะไรประมาณนั้นโหมดวิดีโอนะครับผมจะดูความละเอียดถ่ายได้ถึง 4K อันนี้แจ่มแล้วก็ Full HD Plus 60 frame rate ก็มี Full HD ธรรมดาก็มีไฟล์เราจะเลือกว่าเป็น H.264 หรือว่า H.265 ตัวนี้ก็จะมีตัวซอฟต์แวร์ที่ช่วยในเรื่องของการทำ beauty มาให้ด้วยนะ Portrait นี่เป็นแบบ 3D Lightning ตึ๊ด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 ก็จะเลือก ข้างหลังให้ โอ้โหดูคิ้วครับ ดูคิ้วเดี๋ยวให้ดูคิ้ว ก็คิ้วเป็นคิ้วครับ ตามสไตล์คือโหมด Pro นะครับ ให้มาค่อนข้างเยอะ ก็เอาไปใช้งานใครที่แบบชอบถ่ายรูปสวยๆอะไรจะถอดแบบมาจากหัวเว่ยเลยในเรื่องของโหมด Pro โหมด Pro หัวเว่ยเราไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เจ็บคอคือสุดตีนปรับได้เกือบทุกอย่างนะครับ เอางี้ดีกว่านี่คือต้องมีหน้า2อ่ะปรับได้หมดนะครับ เรื่องของการโฟกัสอันนี้ก็ปรับได้เป็น manual เป็น AFS AFC นะครับ เรื่องของ white balance ถ้าเกิดว่า preset ที่เขาให้มาคุณไม่ชอบไปที่ปรับค่า preset ตรงนี้ปรับได้ละเอียดสัสๆนะครับผมบอกเลยเป็นกล้องที่ถ่ายจริงจังได้แบบพูดได้เลยว่าถ่ายจริงจังได้ speed shutter ลากสูง30 วินะครับ ซึ่งปกติน้อยมากที่แม่งจะให้ได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็เร็วสุดอยู่ที่1ต่อ 4,000 ก็ถือว่าสุดแล้วโหมด auto ก็ ISO ต่ำสุดคือ 50 นะครับ สูงสุดคือ 3,200 นี่ขนาดไม่ได้เน้นเรื่องกล้องนะ เน้นแบบเน้นเกมอะโหมด Pro ก็ยังจัดเต็มนะครับ ให้กล้องคู่มาด้วยถ่าย 4K ได้ด้วย ใน rate ราคาไม่ถึงหมื่นแว่วๆมานะว่าไม่ถึงหมื่น fingerprint นะครับอยู่ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะอยู่ในตำแหน่งที่ดีนะ เวลาเราปลดล็อกอะไรเงี้ยมันก็จะปึ๊ด ปึ๊ดไปได้เลย คุณไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราสแกนนิ้วเนี่ยมันจะไปโดนเลนส์กล้องเพราะแม่งอยู่ห่างไกลกันเหลือเกิน สีอันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกัน เกิดว่าเราเป็นแบบผู้หญิงครับอยากได้สีสวยๆหวานๆเน้นเล่นเกม เน้นแบตอึดจอใหญ่ มันได้มากกว่าการเล่นเกม ถ้าเกิดคุณไม่ใช่ชอบคนที่ไม่ได้ชอบเล่นเกม คุณก็ซื้อได้นะครับคือมันใช้ได้หลากหลายอรรถรสทีนี้ความน่ารักของเขานะครับคือพอร์ตเป็น Type C แต่ตัวแจ็ค 3.5 มิลยังมีมานี่เจ๋งมากโคตรชอบนะครับ คืออย่าตัดออกเลยแม่งลำบากชีวิตต้องหาตัวแปลงนะครับ แล้วก็ลำโพงตรงนี้เป็น surround อ่ะเดี๋ยวลองใส่เคสให้ดูนะครับ เคสที่เขาแถมมาให้ก็นุ่มนิ่มใส่ไปครับ ปึ๊ส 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 นี่ พอดีเป๊ะ เคสอย่างนี้นะครับ มันดีอย่างเลยก็คือมันจะไม่กัดขอบเวลาเราใช้ไปนานๆ เสียหน่อยเวลานานไปมันจะเหลือง แต่ว่าเราก็ซื้อเปลี่ยนได้ 99 บาทอะไรเงี้ย100ดีกว่ามันกัดขอบนะครับ ถ้ากัดขอบนี่ผมไม่เอาเลยนะ ประมาณนี้ละกันสำหรับการพรีวิวโดยคร่าวๆ ใครที่กำลังหาสมาร์ทโฟนสักเครื่องหนึ่งจอใหญ่แบตอึดสเปคจัดเต็มนะครับ CPU ใช้แบบเดียวกับตัวท็อป มีซอฟต์แวร์ View Turbo มีเรื่องของ 3D Gaming นะครับ 3D Sound นะครับ Sound เป็นแบบ 7.1 ด้วย ก็จัดกันไปได้เลยในราคาไม่ถึงหมื่นครับ เดี๋ยวรอราคา Official วันที่ 3 อีก แต่ว่าคร่าวๆคือไม่ถึงหมื่น สีมี 3 สีอย่างที่บอกม่วงอย่างนี้นะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีดำถ้าเกิดว่าแมนแมนหน่อยนะ เอาสีน้ำเงินนะครับ สวยแมนมาก หรือไม่ก็สีดำสองสีนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้หญิงหวานๆหรือว่าชอบความแปลกความแตกต่างนะครับ สีม่วงก็น่าสนใจอ่ะไปลองจัดกันเองแล้วกันนะครับตามสเบย ส่วนรีวิวเต็มนะครับ เดี๋ยวให้พี่แพมเอาไปใช้งานก่อนประมาณสักอาทิตย์หนึ่งดีไม่ดีกล้องเป็นยังไงเกมเป็นยังไง ก็จะเน้น test เกมเป็นหลักแล้วกัน ใครที่อยากให้ test เกมอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ชื่อเกมมาไว้ด้านล่างนี้ผมตั้มก็คงต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Brings me down, play it sweet, make me move like a freak. Mr. Saxo Beat.